วันนี้เป็นวันพุธ ที่ 26 ตุลาคมพุทธศักราช 2559 วันนี้ หลวงพ่อฉันจังหันเสร็จแล้วจะออกไปธุระทำธุระ จากนั้นก็คงเมื่อธุระ เสร็จแล้วก็คงจะไปแวะ พัก ที่วัดรวมธรรมอำเภอเพ็ญวัดท่านรัตนะ และก็วันพรุ่งนี้หลวงพ่อองค์คงจะเดินทาง ลงกรุงเทพ ทำศาสนกิจอยู่ที่กรุงเทพ 2-3 วัน ถ้าไม่มีอะไรก็คงจะกลับวันที่ 30นะ ถ้ามีอะไรยังค่อยว่ากันไปอีก เพราะโลกนี้เป็นโลกอนิจจัง ของไม่เที่ยงแท้แน่นอนแต่เราก็กำหนดถ้าไม่มีอะไรเราก็กลับ นี่แหละ ศาสนกิจ ที่หลวงพ่อไปแต่ถึงยังไง พระเณรลูกหลานศรัทธาญาติโยม กฐินของเราก็ผ่านไปแล้ว ก็รู้สึกว่า ถ้าจะว่าไปแล้วก็วัดเข้าสู่ระบบสงบ เรียบร้อย เหมือนกับชีวิตพระกรรมฐาน ในช่วงที่มันมีงาน เราก็หยุด ช่วยกันช่วยการช่วยงาน ในเมื่อ การงานผ่านไปแล้ว พวกเราก็มองดูตัวเอง อนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดแก่เจ็บตาย ร่างกายสังขารไม่เที่ยงแท้แน่นอนอีกสักวันหนึ่งข้าพเจ้าจะต้องถึงจุดจบ ย้อนเข้ามาหาดูตัวเอง ไม่ใช่ว่างานภายนอกเสร็จแล้วก็เตลิดเปิดเปิงตะเลิงเปิดเปิดแบบหุบไม่ลง <laughs> ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นให้มองตนเองนะ ถึงจะงานเสร็จไปแล้วก็คืองานเสร็จแต่กิเลสในหัวใจของเรายังไม่เสร็จ จุดนั้นสำคัญกว่า ถ้าหัวใจของเราหมดจดจากกิเลส กิเลสออกจากจิตใจของเรากระเด็นกระดอนแล้วอันนั้นแหละแปลว่าจบ ถ้าหากว่าจิตใจของเรายัง มีกิเลสราคะโทสะโมหะอยู่อันนั้นยังไม่จบ กฐิน ออกพรรษากฐินจบไปแล้วนะ แต่กิเลสภายในหัวใจของเรายังไม่จบ เพราะนั้นให้พวกเรา ให้ย้อนมองมาดูตนเอง เราจะทำยังไงชีวิตของเรา ทั้งทีบวชมาทั้งทีมาปฏิบัติธรรมทั้งที เรามุ่งหวังอะไร มุ่งหวัง ภายนอกใช่ไหมลาภยศสรรเสริญใช่ไหม มักเที่ยวมักเตรใช่ไหมมักโม้มักคุยใช่ไหม ชอบ ติดต่อประสานงานกับคนนั้นคนนี้เพียงแค่นั้นใช่ไหม อะไรกันแล้วให้ถามดูนะถามดูตนเอง ไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าตัวของพวกเราทุกๆท่าน ให้พวกเราถามว่าจุดยืนของเราจุดประสงค์ของเรา ที่เขามาบวชในคราวนี้ครั้งนี้เพื่ออะไร แต่หากว่าเมื่อเพื่ออะไรแล้วก็เราก็จะได้เดินตามจุดที่เราต้องการเพื่ออันนั้น อันนั้นแปลว่า จิตใจ แน่วแน่ ไปสู่จุดเดียว ตามไม่จริงหลวงพ่อว่าพวกเราน่าจะคิดอย่างนั้น เพราะอะไรเพราะว่า เรา ได้พิจารณาเมื่อเป็นฆราวาสญาติโยม หรือเขามาก่อนเขามาบวชหรือเขามาบวชแล้วก็เถอะนะ ที่เป็นนักพรตนักบวชขนาดนี้ก็เถอะนะ ให้เราคิดไว้อยู่เสมอว่าชีวิตของเราเนี่ย เป็นยังไง จุดประสงค์ของเราจุดมุ่งหมายของเรา คืออะไร ถ้าหากว่ามีความถ้าเรามี พิจารณาจุดมุ่งหมายของเรา แน่วแน่ชัดเจน ว่าข้าพเจ้าต้องการ เพื่อพ้นทุกข์ในวัฏสงสารตามแนวแถวอริยประเพณีคือ พระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาดำเนินอย่างไร พวกเราก็จะเดินตามแนวแถวสายนั้น ถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างนั้นแล้ว นั่นแหละ การที่จะคิดอะไรจะทำอะไรอยู่ณสถานที่ใดก็ตาม มันจะดิ่งไปอยู่จุดนั้น แต่ถ้าว่าพวกเรา ไม่ได้มีความมุ่งมั่น จุดนั้นอย่างเดียวนะจิตใจของเราจะเฉไปเฉมานะ พอได้ยินเสียงมาทางหนึ่งก็เฉไปทางหนึ่งพอได้ยินมาอีกก็เฉไปทางหนึ่ง ทั้งตาทั้งหู ทั้งจมูกทั้งลิ้นทั้งกาย ใจของเราก็เป็นหลงทางตาบ้างหลงทางหูบ้างหลงทางจมูกหลงทางลิ้นหลงทางกาย ใจของเราก็เหมือนกับขี้เมาเท่านี้เฉไปเฉมาอยู่อย่างนั้น มันหาจุดนิ่งไม่ได้แต่ถึงยังไงก็ตาม ถึงตาไปเห็นก็เห็น ครูบาอาจารย์เห็นท่านผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านปฏิบัติยังไงท่านหวังความพ้นทุกข์ยังไงข้าพเจ้าต้องการหวังความพ้นทุกข์ ข้าพเจ้าได้ยินเสียงครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอน เพื่อจะหาทางพ้นทุกข์ข้าพเจ้าจะต้องการพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร คือใจของเราถึงจะออกทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายก็ตามใจของเราเนี่ยคือแน่วแน่ไปสู่จุด หมายปลายทางนั้น เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่าน บวชเข้ามาทั้งทีและปฏิบัติธรรมทั้งทีและเข้ามาอยู่วัดวาศาสนาทั้งที ได้เกิดมาในพื้นแผ่นดินทั้งที ได้พบพระพุทธศาสนาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งทีพวกเราต้องวินิจวิเคราะห์นะ ทั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ หาคุณงามความดีหามรรคผลเข้าสู่จิตใจ ในขณะที่หลวงพ่อไม่อยู่ ก็พวกให้พระ ให้เคารพ ผู้ใหญ่ผู้น้อย ให้เคารพกัน การอยู่ด้วยกัน อย่าไป พยองพองตัว ให้อยู่ในความสงบให้อยู่ในความเคารพ ซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ว่าครูบาอาจารย์ไม่อยู่ไม่ได้นะ ถ้าองค์ใด ครูบาอาจารย์หลวงพ่อไม่อยู่ออกมาเนี่ย เป็นนักเลงหัวไม้นะบอกมานะ พอหลวงพ่อสอนแล้วสอนอีกให้พระหลวงพ่อเป็นพระที่ดี พระมีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดีเป็นพระที่อยู่ในศีราจารวัตร เป็นพระอยู่ในหลักพระธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้าให้พระลูกพระหลานทั้งหลายเป็นสากยบุตร เป็นบุตรของพระพุทธเจ้าทำยังไงทำตนยังไงเป็นบุตรพระพุทธเจ้า ทำตัวยังไงที่เป็น หมู่กลุ่มหมู่ของเทวทัตนะ ให้พวกเรา ผมพ่อสอนวิชาให้ทั้งหมด ให้พระลูกพระหลานให้คณะสัตยาญาติโยมการอยู่ด้วยกัน ถ้าว่าอยู่ด้วยกัน ให้มุ่งมั่นมุ่งหวัง ต่อทางพ้นทุกข์แล้วไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าว่ามุ่งหวัง ในโลกามิตรอยากจะได้ลาภอยากจะได้ยศ อยากจะได้ให้คนยกย่องสรรเสริญอันนั้นแปลว่าออกนอกลู่นอกทาง ไม่ใช่แนวแถวของ หลวงพ่อ หลวงพ่อไม่ได้สอนอย่างนั้นนะ ไม่ใช่แนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ใช่แนวแถวของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้ อยู่ในความสันโดษอยู่ในความ สงบ อยู่ในความอ่อนน้อมถ่อมตน ให้อยู่ในศีลาจารวัตร ให้เป็นผู้ รู้เท่ารู้ทัน ให้อยู่ในสถานะไหนเราอยู่ในสถานะไหนเดี๋ยวนี้นะ ให้มองตนเองว่าอยู่เสมอสรุปแล้วก็คืออย่าลืมตัว ถ้าพวกเราไม่ลืมตัวอยู่ในสถานที่ใดดีทั้งนั้น ถ้าพวกเราลืมเจ้าของลืมตัวแล้วนะ ว่าข้าเป็นใครนะ เมื่อนั้นเสียหายจะเป็นใครเป็นคนมีกิเลสนั่นแหละ จะเป็นใครบอกได้เลย ถ้าคนมีธรรมแล้วจะไม่เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าคนมีธรรมแล้วจะนั่น จะรู้จักว่าอันไหนควรถูกต้องไม่เป็นธรรมไม่เป็นธรรม เดินไปในธรรม เดินไปในเป็นเดินไปในธรรม เดินไปในวินัยวินัยคือกฎระเบียบ ธรรม คือ ความถูกต้อง อยู่ในศีลในธรรมและอยู่ในสถานที่ใดร่มเย็นเป็นสุขนะพระเณรลูกหลานนะ ถ้าออกนอกลู่นอกทางแล้วมีแต่ความเดือดร้อนวุ่นวาย ศรัทธาญาติโยมก็เช่นเดียวกัน ถึงจะออกพรรษา ลาพระเจ้า คนโบราณออกพรรษาลาพระเจ้าคนโบราณเขาว่างั้นนะ แต่เราจะเป็นลาพระเจ้านะพระเจ้าให้อยู่ในใจพระพุทธเจ้านะให้อยู่ในจิตในใจของพวกเรา เราจะไปณสถานที่ใดก็ตาม ไหว้พระสวดมนต์ เมื่อมีโอกาสและจากนั้นก็นั่งภาวนาปฏิบัติธรรม อยู่ในบ้านก็ได้อยู่ณสถานที่ใดก็ได้ สิ่งไหนที่ได้ยินได้ฟังได้ศึกษามาแล้วนะให้สำรวมระวัง เราต้องมองดูตนเองอย่าลืมเจ้าของอย่างที่ว่านั่นนะ เกิดมาพบนี้ชาตินี้ เรามีอยู่มีกินขนาดนี้ก็เอาละ เพียงพอสำหรับอัตภาพ เราคงไม่ได้ทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลจนได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เพราะอานิสงส์เราไม่มีในอดีตชาติ เราได้ขนาดนี้ก็เอาพอใจพอใจเท่าที่มี แล้วก็พยายามเสาะแสวงหาทรัพย์ตามอัตภาพ เราไม่ได้งอมืองอเท้าถามว่าเรายังพอทำการทำงานได้อยู่ เราอย่าไปนิ่งดูดายเราทำกิจวัตรให้ทำการทำงานในบ้านของเราเราจะทำอะไรให้เกิดประโยชน์ ถึงจะไม่มีการงานกันปัดกวาดทำความสะอาดบ้านเรือนของเราให้ ใสสะอาด พร้อมน่าอยู่ นั่นแหละอันนี้ก็คือชีวิตประจำวันของพวกเราถ้าพวกเราทำถูกต้องเป็นธรรมแล้วร่มเย็นเป็นสุขนะคณะทาญาติโยมพระเณรลูกหลานทุกองค์นะ ถ้าพวกเราทำไม่ถูกนะร้อนใจมีความทุกข์อยู่ในใจ นั่นแหละมันอยู่ณสถานที่ใดไหมไฟเผาไหม้อยู่ที่ใจนะมีแต่ความเดือดร้อนนะหาความสงบร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้ ถึงจะอยู่ในห้องแอร์ เย็นแต่ยุเย็นร่างกายจนหนาวนะแต่ใจมันร้อนเป็นไฟ เพราะอะไรเพราะว่า ใจของเรามันปรุง มันได้รับโทษทุกข์ ใจของเราไม่รู้จักปล่อยไม่รู้จักวาง ไม่รู้จักสถานะ เราไปทำความชั่วเสียหายมาแล้ว เนี่ยมันก็ร้อน มาอยู่ในต้องห้องแอร์มันก็ร้อนเพราะอะไรเพราะเราทำสิ่งที่มันไม่ดี คิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดี ออกไปแล้วนะถึงจะไปหลบอยู่ที่ใดมันก็ร้อนใจ ถ้าเรา ทำใจชำระใจใจบริสุทธิ์แล้ว ถึงจะไปอยู่ในโคลนต้นไม้อยู่ในร่มไม้ใจของเราก็มีความสุข อย่างพระมหากบินท่านเดินไปที่ไหนท่านก็ว่าสุขหนอสุขหนอสุขหนอ ท่านเป็นคำบริกรรมของท่าน เปิดไปเดินณสถานที่ใดเหมือนกับเผลอพลั้งเผลอออกมา สุขหนอสุขหนอสุขหนอ พระสงฆ์บางองค์ก็ได้ยินที่ท่านพูด พระปุถุชนได้ยินเอ๊ะ พระเถระที่ท่านผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่เป็น พระมหาเถระขนาดนี้ทำไมบ่นเพ้อไปอย่างนี้ จากนั้นพระองค์ ก็ไปฟ้องพระพุทธเจ้าว่าพระมหากบิน เดินไปณสถานที่ใดไม่จะได้ยินแต่คำนี้ ท่านคงจะนึกคิดสมัยเมื่อท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ครองราช มีสนมกำนัน มีข้าทาสบริวารมีทหารตำรวจเป็นพระเจ้าแผ่นดินก็มีครบทุกอย่าง ท่านระลึกถึง สมัยเมื่อเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ท่านก็คงจะเพ้อขึ้นมานะสุขหนอสุขหนอสุขหนอนะ พระสงฆ์ทั้งหลายเขาก็คิดอย่างนั้น แต่ไม่กล้าถาม เพราะความถามความในใจฮะ จากนั้นเขาไปฟ้องพระพุทธเจ้าบอกเอ๊ะพระมหากัปปินรู้สึกว่า ท่านทำคันพูดออกมาอย่างนั้นเพ้อแบบเพ้อเพ้อนะ พระองค์เอาเรียกมา มหากบิน ได้ยินว่าเธอไปณสถานที่ใดมีแต่บ่นเพ้อว่าสุขหนอสุขหนอสุขหนออย่างนั้นใช่ไหม ใช่พระเจ้าค่ะ ทำไมล่ะ ทำไมเธอจึงได้พูดอย่างนั้นออกมา เพราะข้าพระองค์สมัยเป็นพระเจ้าแผ่นดินปกครองหัวเมือง มีแต่ความทุกข์ จะทำยังไงให้บริษัทบริวารลูกน้องบริวารอยู่ดีกินดี จะทำยังไงบ้านเมืองจะปลอดภัยจากข้าศึกสงคราม จะทำยังไงผู้ที่อยู่ใกล้ จะ ทำความเข้าใจกันได้ไม่ทะเลาะวิวาทกัน มันมีแต่เรื่องทุกข์ทั้งนั้นแต่ละวันคิดออก การบ้านการเมืองการ ในครอบครัวการบริหารจัดการ การอยู่การกินของพี่น้องประชาชน มันมีแต่ทุกข์ในใจตลอดแต่บัดนี้ข้าพระองค์มีผ้าไตรสามผืน มีอัฐบริขาร8ไม่มีอะไรเครื่องผูกมัดผูกพันและข้าพระองค์ ก็ได้ชำระใจบริสุทธิ์แล้วไม่มีกิเลสราคะโทสะโมหะอยู่ในใจ มองดูแล้วมีแต่ความสุข ไม่มีกิเลสตัวไหนเข้ามาเกี่ยวข้องยุ่งเหยิงวุ่นวายได้ จิตใจว่างจิตใจเปล่าจิตใจบริสุทธิ์ หมดจดจากกิเลสเพราะนั้นข้าพระองค์ไปณสถานที่ใดอยู่ณสถานที่ใด ข้าพระองค์จึงมองดูแล้วว่าโอ้ชีวิตนี้ถ้าเป็นลักษณะนี้สุขหนอสุขหนอสุขหนอนะ ข้าพระองค์ ได้มีความเห็นอย่างนี้พระเจ้าข้านะ พระพุทธองค์บอกว่าดูก่อนพระสงฆ์ทั้งหลาย อันนี้คือบุตรของเรา มหากบินคือบุตรของเรา เป็นผู้กระเทาะเปลือกไข่ เป็นพี่ของพวกท่านเป็นพระอรหันต์แล้วหมดจดจากกิเลสแล้ว ท่านเป็นผู้ไม่มาเวียนจะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วเป็นอนันตการ นี่แหละเป็นพี่ชายของพวกเธอท่านทั้งหลายเพราะใจของเขาท่านบริสุทธิ์ ท่านมองถึงความบริสุทธิ์ของท่านท่านจึงบ่นออกมาว่าสุขหนอสุขหนอสุขหนอนะ นี่แหละ ถึงอย่างไงก็ตามพวกเราก็ให้มีความมุ่ง มั่นมีความมุ่งหวัง อย่างที่พระมหากบินที่ท่าน ได้แสดงได้ ทำเป็นตัวอย่างให้กับพวกเราเพราะนั้นมองดูตนเองทีนี้ เรามีอะไรบ้าง ที่จะทำให้ใจของเรา ขุ่นข้องขุ่นมัว ติดขัดกับเรื่องอะไรบ้าง จากนั้นก็มองดูตนเอง แล้วก็ปรับปรุงแก้ไข กายวาจาใจของตนเอง จากนั้นก็ปลดไปทีละน้อยละน้อยละน้อย จนถึงบริสุทธิ์หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสนั่นแหละเลิศประเสริฐที่สุด นี่แหละขอให้พวกเราทุกๆท่านนะพระเณรลูกหลานทุกองค์ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังยกตัวอย่างให้ดู เพราะหลวงพ่อเป็นผู้กล่าว เรื่องธรรมะธรรมคำสอนของพุทธะ แล้วก็ชี้ประเด็นนั้นให้ดูชี้ก็ชี้ประเด็นนั้นให้ดูประเด็นนั้นประเด็นนี้ประเด็นนั้น หลายๆประเด็นเพื่อจะให้พวกเรา กลั่นกรองไตร่ตรองด้วยเหตุและผล จิตใจของเราเมื่อถึงจุดนั้นแล้ว เราที่เลย รู้ได้เห็นได้ศึกษามานั้นเป็นสมบัติของเราทีนี้ ไม่ใช่สมบัติของหลวงพ่อนะหลวงพ่อไม่แต่บอก อยู่ตรงนั้นขุมทรัพย์นะ ไปขุดเอาหน้าอยู่ตรงนี้นะขุมทรัพย์นะควรทำอย่างนี้นะ ควรทำมาหาเลี้ยงชีพอย่างนี้ทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวนอย่างนี้นะ การคบค้าสมาคมกับผู้คนเป็นอย่างนี้นะเป็นนักพรตนักบวชต้องปฏิบัติตนอย่างนี้นะ ให้พวกเราฟังดู ที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวใน MP3 ของหลวงพ่อจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะลูกหลาน ขอให้พวกเราท่านทั้งหลายเมื่ออ่านมาไปศึกษาแล้วนะ ให้เมื่ออ่านไปศึกษาแล้วนะ อย่าไปเชื่อทีเดียวพออ่านเข้าไปแล้วอย่าเพิ่งเชื่อให้นำไปปฏิบัติก่อน ในเมื่อนำไปปฏิบัติแล้วนะเห็นผลอย่างไรเป็นสมบัติของพวกท่านทั้งหลายเองไม่ใช่สมบัติของหลวงพ่อนะ หลวงพ่อมีแต่ชี้ แนวทางแนะแนวทางให้พวกเราประพฤติปฏิบัติเท่านั้นเองเพราะเอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาแนะนำมาบอกกล่าวไม่ใช่สมบัติของหลวงพ่อนะ ของหลวงพ่อนี่จะได้ศึกษาหลวงพ่อก็ยอมรับ แนวปฏิปทาของพุทธะแนวปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ยอมรับ จึงได้นำสิ่งเหล่านั้นมาประกาศมาบอกเผยแผ่มาบอกกล่าว ให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังนะ หลวงพ่ออีกมั่นใจไม่ได้แค่เอาสิ่งที่ โกหกต้มตุ๋นหลอกลวงมาพูดกันแต่พวกเราได้ยินได้ฟังอย่าเพิ่งเชื่ออีกเหมือนกันนะ หลวงพ่อไม่ได้ให้เชื่อให้นำไปปฏิบัติซะก่อนฟังดูซะก่อนกลั่นกรองด้วยเหตุผลซะก่อนนะ MP3 ของหลวงพ่อมันเกือบ100 แผ่นนะเอาไปฟังดูซิเป็นยังไงนะ ถ้าฟังดูแล้วนะถ้ามีเหตุผลไม่เชื่อก็ต้องเชื่อทำยังไงมันเหตุผลลงจุดนั้นนะ เอาตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรในที่นี้นะ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปาวาสิโต สัพพเวรมติกันโต นิ บุโต จตุวังภาวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภาวะตวันตรายโย สุขี ทิ อายุโก ภาวะ ภิวาทนาสีลิสนิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฏกาธนวัฏกา สิริวั ทกายสวัฏกา ภลวัฏกา วันนาวัฏกา สุขวัฏกาโห ตุสัพพทาทุกขโรคพยาเว ลาโส กาสันตุจุปัฏฐวา เน กา อันตรายาปิวินาสันตุจเต สสาชยสิทธิทานังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิ ภาวันตุเต